สวัสดีครับ ผมในนามบริษัท แอล วี อลูมิเนียมจำกัดจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันเราเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยผลิตภัณฑ์ยิปซัมซึ่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของยิปล็อกมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
ครับผมก็ชื่อนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้บริหาร แอล วี รุ่นใหม่ครับผม ก็เพราะว่าสินค้าเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของตลาดของช่างนะครับโดยที่ตลาดก็เปลี่ยนไปเยอะก็ยิปล็อกก็มีการปรับเปลี่ยนความต้องการ
ก็เนื่องจากผลิตภัณฑ์ยิปล็อก ยิปซัมยิปล็อกเป็นที่รู้จักของหมู่ช่างและผู้รับเหมาสถาปนิกทั่วไป ซึ่งผลิตภัณฑ์ของยิปล็อกก็มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงความต้องการของเจ้าของบ้านและผู้รับเหมา
จุดเด่นข้อแรกก็คงเป็นเพราะว่าทำเลที่แบบเป็นจุดตัดเข้าออกระหว่างเมืองนะครับผม แล้วก็การบริการที่ดีของทางร้านครับผมก็อย่างเช่นความรวดเร็วในการส่งสินค้าหรือว่าการช่วยเหลือในการที่กรณีที่สินค้ามีปัญหาหรือว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็บริการด้านการขายและก็การให้ข้อมูลครับก็ทีมเรามีการบริการหลังการขายที่ดีครับผมว่าเรามีทีมทั้งทีมจัดส่งสินค้าทีมสินค้าแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก การบริทีมบริหารการขายของทางยิปล็อกครับ สินค้ายิปล็อกที่ขายดีในร้านก็จะเป็นพวกกลุ่มยิปซัมนะครับผมแล้วก็ปูนฉาบรอยต่อพวกปูนจอยนะครับแล้วก็พวกโครงสร้างครับผมแล้วก็ สินค้าใหม่ๆของที่ช่างต้องการครับผมเราก็จัดหาให้
หากลูกค้าสนใจจะติดต่อมาที่บริษัท แอล วี อลูมิเนียมจำกัด ติดสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด สี่ ห้า สอง แปด
หรือว่าถ้าเป็นติดต่อทางโซเชียลก็ได้ผมก็จะมี Facebook ชื่อเพจ แอล วี อลูมิเนียม ครับหรือว่า แอด Line Official ของทางร้านก็ได้ครับผม
หรือทาง TikTok แอล วี อลูมิเนียม ครับ